สำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่คำมีความหมายเหมือนกันค่ะ ต่างกันที่ชนิดของคำนะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร คำนี้นะคะ attractive คำนี้นะคะ เป็นคำ adjective ค่ะ แปลว่ามีเสน่ห์หรือว่ามีความดึงดูดนะคะ Choice B นะคะ attraction เติม tion แบบนี้แน่นอนค่ะคำนาม แปลว่าการดึงดูด หรือสิ่งจูงใจค่ะ ส่วน choice C attracted และ choice D attracts คำนี้นะคะเป็น verb ค่ะ ต่างกันที่ attracted จะใช้ใน past tense เนาะ เป็น verb ที่เติม ed ส่วน D เป็น present tense ค่ะ เป็น verb 1 attract เติม s นะคะ แปลว่าดึงดูด ทีนี้เรามาดูในโจทย์นะคะ ในโจทย์เขาบอกว่า customer who were surveyed อันนี้นะคะเป็น passive voice นะคะ passive voice ก็คือประธานที่ถูกกระทำเนาะ พี่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆไปย้อนดูได้นะคะ เขาบอกว่าลูกค้าที่ถูกสำรวจเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่นะคะ สีทั้ง 9 สีของ Mulberry Purse Purse ตัวนี้แปลว่ากระเป๋า ผลจากการสำรวจของลูกค้านะคะ พบว่า 9 สีของกระเป๋าเนี่ย very จุดๆๆก็คือจะเป็นแบบ very ก็คือมีเสน่ห์ดึงดูดมาก ทีเนี้ยเราจะเอาคำชนิดไหนมาต่อหลัง very very นี่นะคะ ให้ทุกคนจำไว้เลยจะตามด้วย adjective เพราะฉะนั้นใน choice ข้อนี้ข้อที่เป็น adjective ก็คือ choice ข้อ A attractive นั่นเอง มาทีนี้เรามาช่วยกันแปลนะคะ ผลการสำรวจจากลูกค้านะคะ พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยกระเป๋าทั้ง 9 สีของ Mulberry เนี่ยมีความดึงดูดมากนั่นเองค่ะ Good luck.